ของกูตระกูลมาลอนะมึงอย่านะ คนเทาๆนะ
เอาอย่างเงี้ยไปเทพพวกเขาโหตายนะ
แข่งยันเจ้าของอะ แข่งยันคนเอาไปอะ
ศัตรูไม่กลัว วิ่งได้แต่ห้ามหลับต้องเย็น
แข่งยันคนเอาไปอะอย่างเงี้ย
ไปรูมันเลย
เหรอ
เผื่อมันอยากออกอ่ะ
ไม่ว่าเข็มแล้ว
กูค่อยหน้าเป็นมวยนะ นะ
<laughs>
จับที่อาตุ่มนี่ออกกันได้ปล่อยมันก่อนนะเดี๋ยวมันวิ่งกลับมา
เอาของมาทีนี้
ปล่อยมันเถอะเดี๋ยวก็มา
เราไปนั่นก็ได้เหลื่อมกินทั้งคู่
กูฟ้องไอ้หลงวิ่งยังเก่า ก็วิ่งกลับไปกลับมาวิ่งอะไรกันทีแรกวิ่งวิ่งอีก ไอ้นั้นแล้วโซ่ไอ้นี่วิ่งอ่ะ ลงหัวไม่เนี่ย
ไปไหนไปเลยร้อง
นี่นะ
ไหนโอ้โห โอ้มาแล้ว
หอยลองตายเลยเฮ้ย โอ้ยไปแกหอยลองตกลงก็ตายเลยวะ
เอา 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 วิ่งกันตายตัวก็
เห็นไหม
เปลี่ยนกันวิ่งก่อน เฮ้ยแต่คนต้องวิ่งเลย
ไอ้ขาววิ่งฝั่งนู้น
เอาจะปอดดีไป
ไอ้แดงวิ่งมาฝั่งนี้
เอา
เอ้าไอ้น้อง มึงแพ้กูแล้ว
เปลี่ยนกันวิ่งก็
มึงแพ้กูเลย
เอาไอ้นี่วิ่งต่อ เอายังไงก็ไม่เมื่อกี้นี่
ไอ้นี่ตับละลายกันหมดเลย
เนี่ยวางใกล้เนี่ยแปะแล้วกูเนี่ยกูว่าแปะใกล้เข่า
น้องก็ปั้มอะไร ใส่ตาใส่ปากใส่น้ำปั้มอะไรเงี้ยไอ้ดอกนะ ปั้มเอาคำแข็ง
กูก็หลุดไปเส้นนะว่าจะตี
เราจะได้ไปตีเอามึงเอา
ไม่ได้แล้วนะหลุดไปนะ
ปล่อยมันปล่อยมัน
ตัวเขาไปหมดแล้วมันออกมาตาย
มาปล่อยมัน
โอ้ย
ปล่อยมัน
เดี๋ยวกลับไปตี
ไอ้นี่ไม่ตีไงนี่วิ่งต่อ
ได้ไง
ว่ะ
ปล่อย ปล่อยมัน ไม่แน่นี่หว่า
เอาไปลอกกัน
อย่างเขาต้องรอยังไง
โดนตีแล้ว
เอา <laughs>
เอ้ย